สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่ค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมก็มีโค้ดมีเพชรมาแจกนะครับ หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วทำตามกติกาตามนี้นะครับผม 1. กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งนะครับ 2. กดไลค์กดแชร์ลงกลุ่ม Free Fire กลุ่มอะไรก็ได้หน้าเฟซตัวเองก็ได้นะครับย้ำว่าหน้าเฟซง่ายสุดนะครับ 3. บอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้ 4. เม้น UID และ Facebook นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคนที่ได้กันครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่ได้นะครับวันนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับ ผมก็บอกว่าเราได้เพชรเนอร์เพราะว่าผมเห็นคนเนี้ย คอมเมนต์บ่อยมากนะครับ บอกว่าเนี่ยทำตามทุกคลิปเลยไม่เคยได้นะครับ ได้แล้วนะครับ UID ตามนี้นะครับ ทุกคนดูนะสังเกต UID นะครับปุ๊บ ชุบนะครับเข้ามานะครับ ชื่อ King s o s e t นะครับใช่ไหมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าชื่อนี้เลยนะฮะก็ได้เพชรไปนะสำหรับ item code ก็ใครที่ทำตามกติกานะครับ รอรับได้เลย อย่างที่บอมเคยพูดไปตลอดนะครับ ก็ เม้น UID และ Facebook นะครับ ผมจะไปส่อง Facebook ของทุกคนนะครับ เพราะว่าทำไมถึงไปส่อง Facebook นะครับ เพราะว่าหลายๆคนอ่ะ มี Facebook แล้วก็แชร์ไปอย่างเงี้ย ผมก็ดีใจนะครับขอบคุณมากนะฮะโอเค รับเพชรไปนะครับ thank you thank you นะครับผมประมาณนี้ครับได้เพชรไปเนาะก็รับไปนะครับเห็นไหมจบเลยนะครับ ขอบคุณหลายนะครับ ทุกคนมาเราไปอยู่ในหน้าเกมกันนะครับสำหรับวันนี้นะมีกิจกรรม MP5 นะครับซึ่ง MP5 เนี่ย นี่เลยนะครับ ถามว่าดีไหม damage 2นะครับตัวนี้นะนะครับก็มีให้สุ่มธรรมดา9เพชรแล้วก็พิเศษใส่ไข่นะ199ให้สุ่ม3ครั้งการันตีถาวรแน่นอนนะครับ อันนี้9ครั้งเนาะแต่ละครั้งละครั้งมันก็แตกต่างกันนะครับ อันนี้9 29 49 199 299 499แล้วก็599แล้วก็999นะครับประมาณ 2,200 กว่าเพชรนะครับถ้าเราลด 50% ตรงนี้นะครับเราจะมีสิทธิ์ได้เยอะกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็ลองดูนะครับแต่ผมยังไม่สุ่มนะไว้ก่อนนะครับกิจกรรมที่ผมอยากสุ่มก็คือตัวนี้นะครับผมอยากได้นะครับเพราะว่ามันคือชุดแรนะทุกคนนี่99เนี่ย สุ่มไปเถอะนะครับยังไงมันก็มีสิทธิ์ได้ครับทุกคนเนี่ย99เนี่ย เห็นไหม นะครับยังไงก็ได้ครับทุกคนประมาณนั้นเองนะครับง่ายๆเลยนะครับก็ได้ชุดมาละเห็นไหม แบบนี้นะครับใครอยากได้เพชรไปสุ่มนะอย่าลืมทำตามกติกาให้ครบด้วยนะครับ ได้ชุดมาแล้วนะครับชุดแรนะครับแล้วก็คืนนี้ที่พี่บอมอาจจะพี่บอมมีแข่งนะครับทุกคน นี่นะครับก็ แข่งขันนะ2 ทุ่มนะครับใครไม่ได้สมัครก็สมัครนะผมสอนไว้อยู่นะครับแล้วก็อันอื่นๆนะครับสำหรับเพชรเนาะก็แจกไปอย่างที่บอกไปนะครับก็บอกแล้วว่าใครไม่ทำตามไม่ได้ก็ไม่รู้แหละครับทุกคนนะครับก็ให้จริงแหละนะครับหลายคนก็รู้อยู่นะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมนะครับตรงนี้อย่าลืมมาต่อยมวยกันด้วยนะ ของฟรีนะทุกคนนะครับ ต่อยไม่เคยชนะเลยเลเวล4เนี่ยยากเกินนะครับเนี่ย ได้กล่องเลเวล4น้อยมากนะครับเนี่ยผมต่อยไม่เคยชนะเลยนะทุกคนอันเนี้ย ต่อยไปประมาณ150โทเค็นไม่เคยชนะเลยชนะรอบเดียวแล้วก็ได้บอร์ดมานะครับแค่นั้นแหละ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะชนะหรือเปล่านะเอ้ยน่าจะชนะนะครับมีลุ้นมีลุ้น มันชอบปล่อยหมัดฮุกตอนสุดท้ายอ่ะเนี่ยเอาละเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมโอ้เราเกือบตายอ่ะถ้าไม่24นี่จบเลยนะ โอเคสวยเนี่ยครับ เราก็ได้กล่องมาแนะนำให้เก็บไว้อย่าเพิ่งเปิดนะแล้วก็ยืนยันนะครับ แบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมแล้วก็ตีแล้วก็ต่อยไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเนาะง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมก็ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับอย่างเช่น Royal Pass ใครไม่ได้เลื่อนนะมาเลื่อนได้ผมบอกเลยว่าคุ้ม สุดๆคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับนี่นะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ สุดยอดเลยนะชุดโคตรเท่อะทุกคนนะครับผู้หญิงก็เท่ผู้ชายก็สวยแฮ่ผู้ชายก็เท่ผู้หญิงก็สวยนะครับประมาณนั้นนะครับก็กิจกรรมไหนยังไม่ได้สอนนะครับสำหรับสายฟรีนะเดี๋ยวผมจะมาสอนย้อนหลังให้แต่ผมทำคลิปไปหลายคนละนะครับน่าจะเห็นกันละนะครับทุกคนเนาะน่าจะรู้น่าจะเห็นน่าจะทราบกันแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับ UC ทุกคนก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะ UC ดีเลยนะครับอยู่ที่อาวุธนะแล้วก็เนี้ย35เนี่ยสุ่มไปอย่างเงี้ยเราก็ได้แน่นอนละทุกคนนะครับเอาบัตรไปสุ่มใช้วันเดียวก่อนอะไรประมาณนั้นแหละ damage 2ระยะ1ความเร็ว reload ลบนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ปืนนะซึ่งถ้าใครมีตัวที่มัน top อยู่นะครับก็ ใส่ MP5 อ่ะแล้วก็ใส่ 4v4 อ่ะทุกคนควรเอาไปใช้นะครับ ผมใช้อัตราการยิง2แล้วก็แม่นยำอยู่นะครับ อยู่ที่เรานะครับว่าเราจะชอบอันไหน damage 2มันก็จะตัวไหนอะทุกคน อันนี้ก็อัตราการยิงผมเน้นอัตราการยิงครับ skin ปืนนะ ทุกตัวเลยนะครับผมไม่ค่อยจะดันอะไรเยอะมากนะครับสำหรับตัวนี้ก็ MP5 ไม่ใช่ MP5 MP40 นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเว็บ Spin Easy นะครับเว็บนี้คุ้มยังไงนะครับบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะฮะมีโปรโมชั่นเติมเงินด้วยนะครับเติม300ได้320เครดิตเติม500ได้550เติม 1,000 ได้ 1,200 เครดิตนะครับเติมครบปุ๊บนะครับได้เลยนะครับมีการสมัครผ่าน Facebook นะครับให้วอมออกระบบให้ดูนะครับก็สมัครนะครับแล้วก็ล็อกอิน Facebook ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วแต่เราเลยว่าเอาที่เราสะดวกนะครับพี่บอมเติมให้เรียบร้อยละตอนนี้คือเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ500 บาทนะครับที่จริงไม่ถึงนะครับเติมไปประมาณ300นี่แหละได้เครดิตเพิ่มนะครับก็คิดดูดีๆนะครับเนาะก็เติมเครดิตง่ายๆนะครับ ผ่านเบอร์ wallet ได้เลยนะครับ08123เนี่ยเราโอนได้เลยนะครับนี่ ณัฐพลกุลสงครามนะครับ06นี่โอนได้เลยนะครับเนาะโอนเสร็จปุ๊บแล้วก็มาหน้าแรกนะครับวันนี้พี่บอมจะมาสุ่มระบบ สุ่มปักธงนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ID ปักธงนะครับ โอเคครับมีของรางวัลตามนี้นะครับไปครับสุ่มครับ มาหรือเปล่าขอเถอะ5 เครดิตนะครับผมเสียไปเหมือนเสียไปแค่10 บาทนะครับทุกคนนะก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับก็โอเคอยู่นะครับไปครับ มาแล้วแหละครับปักธง ปักธงปักปักปักยังไม่ปักครับผมยังไม่ปักเดี๋ยวปักแล้วรู้เรื่องนะครับ <laughs> ไปต่อครับเขาบอกว่าคุ้มนะครับสำหรับเว็บนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจะได้หรือเปล่าสำหรับ ID ปักปักโอ้โหยังครับผมยังครับ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวน้องไปครับสุ่ม แล้วมันต้องมีเทคนิคต้องมีเทคนิคการสุ่ม จึ๊ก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 ปักปักปักเฮ้ยปัก ทุกคน เฮ้ยผมฝันไปหรือเปล่าใช่เหรอครับเนี่ยเฮ้ย ID ปักธงทุกคน เกิน เฮ้ยได้เลยนะครับทุกคนอ่ะถามว่าได้แล้วมันยังไปอยู่ยังไงใช่ไหมครับทุกคนกดนี่ครับดูประวัติการสุ่มนะฮะกด replay ไปรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเหมือนจะบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ครับ เห็นไหม ทุกคน ถ้าได้แล้วเราก็ติดต่อไปนะครับโคตรดีใจเลยตอนแรกผมจะมาสุ่มเพชรนะทุกคนแต่ตอนนี้ได้ให้ดีปักธงอ่ะสุ่มไป15เนี่ย เผื่อได้อีกนะครับทุกคน ได้ปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหให้เครดิตนะครับเห็นไหม นะครับทุกคน นะครับถามว่าเราได้ดีปักธงแบบนี้แล้วนะครับให้เราติดต่อไปทางไหนกดไปที่หน้าแรกนะครับ นี่แล้วก็กดติดต่อครับเพจครับแบบนี้เลยนะฮะแล้วเราก็ส่งข้อความครับ เห็นไหมทุกคนในเพจเขาก็มีอะไรติดตามเยอะนะครับเรากดถูกใจไว้เลยนะครับบอกเลยว่าสุดจริงๆนะฮะเราพิมพ์ไปครับ สวัสดีครับผมสุ่มได้ไอดีปักธงครับเนี่ย ปักธงครับดีใจมาก โอ้โหนะผมจริงนะครับโอเคครับพี่เขาก็ตอบมาแล้วนะครับเห็นไหมครับทุกคนดูดิเพจเขาตอบมาแล้วนะครับ บอกว่ารอสักครู่นะครับโคตรดีใจทุกคน เฮ้ย นี่เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหมครับทุกคนเราได้ท่าปักธงเนี่ยคือโคตรดีเลยนะครับ โอ้โหที่ผมไม่ได้เมคไม่ได้อะไรแล้วทุกคนดูดิเสร็จครับผมครับคุณลูกค้าเนี่ยแอดมินขอเช็คข้อมูลสักครู่นะครับเช็คเรียบร้อยแล้วยินดีด้วยนะครับนี่ทุกคนเดี๋ยวผมขอเซ็นเซอร์นะครับเขาน่าจะส่งรหัสมาให้แล้วนะครับ เอาแล้วครับทุกคนนะครับ ครับ เอาละครับรหัสเชื่อมกับ Google นะครับโอเคครับผมโอ้โหดีเลยนะครับ สุดยอดครับเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนรหัสต้องอะไรด้วยใช่ไหมครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวโดนแฮ็กเดี๋ยวโดนแฮ็กไม่ได้ไม่ได้นะครับบอกเลยว่าของจริงนะครับ บอกเลยรอครับผมใจเต้นตุบๆแล้วครับทุกคนถ้าทุกคนได้ยินเสียงหัวใจผมคือเต้นตุบๆแล้วตอนนี้นะครับ โคตรดีใจนะฮะ โอ้โห ได้ดีอ่ะดีใจอยู่แล้วอ่ะครับทุกคนนะฮะเอาละครับเราได้แน่ๆครับทุกคนนะครับ ไอดีนะครับเขากำลังพิมพ์นะครับเอาละครับได้มาแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมตามนี้เลยครับสุดยอดครับผมโอ้โหขอบคุณครับ พิมพ์ก่อนนะฮะ มาครับเดี๋ยวเราลองมาเข้า ID กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนผมก็ได้ ID มาแล้วผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะครับเห็นไหม
Dice.
ทุกคนดูเอา ของจริง
Time to slice and dice.
ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ